เฮียหมู วินมอเตอร์ไซค์รับจ้างผู้มีประสบการณ์ชีวิตโชกโชน รวมถึงการวิ่งรถตอนดึกๆ จนชินกับความเปลี่ยว แต่สิ่งหนึ่งที่เฮียหมูพยายามหลีกเลี่ยงเสมอคือ การรับผู้โดยสารใกล้ๆ บริเวณตึกสตงที่ถล่ม ถึงแม้ว่าตอนนี้มันจะถูกล้อมรั้ว และกำลังอยู่ในขั้นตอนการเคลียร์พื้นที่ก็ตาม คืนนั้นเป็นคืนเดือนมืดราวตีสาม เฮียหมูแวะพักเหนื่อยอยู่ที่ป้ายรถเมล์ฝั่งตรงข้ามซากตึก กำลังจะหลับคร่อมมอเตอร์ไซค์คู่ใจอยู่รมร่อ ทันใดนั้น เสียงเรียกเบาๆ พี่วินคะ เฮียหมูสะดุ้งโหยง มองไปรอบๆก็ไม่เห็นใคร นอกจากความมืดสลัวจากไฟถนนที่ส่องกระทบซากคอนกรีตที่พังทลาย เสียงเรียกซ้ำ พี่วิน ไปหน่อยได้ไหมคะ หนูหนาว คราวนี้เฮียหมูหันไปมองต้นเสียงที่มาจากด้านในรั้วกั้นของซากตึก เขาเห็นผู้หญิงคนหนึ่งยืนอยู่ท่ามกลางกองเศษปูนและเหล็กเส้น เธอดูซีดเซียว สวมชุดทำงานสีขาวที่เปรอะเปื้อนฝุ่นดิน เหมือนเพิ่งคลานออกมาจากใต้ซาก คุณ คุณออกมาจากตรงนั้นได้ยังไง เฮียหมูถามเสียงสั่น ผู้หญิงคนนั้นเดินช้าๆ ออกมาจากแนวรั้วเหมือนไม่มีสิ่งกีดขวางใดๆ เธอยืนอยู่ข้างมอเตอร์ไซค์ของเฮียหมู ดวงตาว่างเปล่า แต่ใบหน้าเต็มไปด้วยความเศร้าสร้อย ผู้โดยสารลึกลับ หนูจะกลับบ้านค่ะ ไปส่งหนูหน่อยได้ไหมคะ ตึกมันพังแล้ว หนูยังทำงานไม่เสร็จเลย คำพูดนั้นทำให้เฮียหมูขนลุกซู่ เขาจำได้ว่าในเหตุการณ์ตึกถล่ม มีพนักงานหลายคนเสียชีวิตในที่เกิดเหตุ บางคนติดอยู่ข้างในนานหลายวัน ไป ไปไหนครับ เฮียหมูพยายามควบคุมเสียงไม่ให้สั่นไปมากกว่านี้ ผู้โดยสารลึกลับ ตรงไปข้างหน้า แล้วเลี้ยวขวาตรงแยกที่มีต้นโพ บ้านหนูอยู่ซอยนั้นค่ะ เฮียหมูรับปากอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ เขาไม่อยากมีเรื่องกับสิ่งที่มองไม่เห็น พยายามจะสตาร์ทรถ แต่ขากลับอ่อนแรงจนต้องยันพื้นไว้ เมื่อผู้หญิงคนนั้นซ้อนท้าย เสียงมอเตอร์ไซค์ของเฮียหมูเบาลงอย่างประหลาด ความรู้สึกเหมือนมีใครมาซ้อนท้ายนั้นหนักอึ้ง เย็นเยือกจนเหงื่อเย็นของเฮียหมูไหลซึมไปทั่วแผ่นหลัง ตลอดทางเงียบกริบ ไม่มีเสียงลม ไม่มีเสียงผู้โดยสารพูดอะไรอีกเลย เฮียหมูมองกระจกข้างเป็นระยะ พยายามส่องดูใบหน้าผู้โดยสาร แต่สิ่งที่เห็นมีเพียงความพร่าเลือนในเงามืด เงาของผู้หญิงที่นั่งซ้อนอยู่ พอถึงแยกต้นโพตามที่บอก เฮียหมูเลี้ยวขวาเข้าไปในซอยลึก ถึงแล้วครับ บ้านเลขที่เท่าไหร่ครับ เฮียหมูชะลอรถแล้วเหลียวกลับ โอ้ ไม่มีใครอยู่บนเบาะหลังแล้ว เบาะว่างเปล่า มีเพียงความชื้นเยียบเย็นที่ทิ้งร่องรอยไว้ เฮียหมูมองไปรอบๆ พบว่าที่พื้นตรงที่ผู้หญิงคนนั้นเคยยืนอยู่ มีปิ่นปักหมสีขาวตกอยู่ชิ้นหนึ่ง เช้าวันรุ่งขึ้น เฮียหมูไม่กล้าเล่าเรื่องนี้ให้ใครฟัง กลัวคนหาว่าบ้า เขาตัดสินใจขี่รถไปตามหาบ้านที่ผู้โดยสารบอกเมื่อคืน เขาพบว่าบ้านหลังนั้นเป็นบ้านไม้เก่าแก่ที่ถูกทิ้งร้างมานานหลายปี แต่ที่รั้วบ้านมีรูปถ่ายขาวดำติดอยู่ รูปหญิงสาวในชุดทำงานสีขาว มีรอยยิ้มจางๆ และในรูปนั้น เธอกำลังสวมปิ่นปักหมสีขาวอันเดียวกับที่ตกอยู่ที่เบาะมอเตอร์ไซค์ของเฮียหมูเมื่อคืน ตั้งแต่วันนั้น เฮียหมูเปลี่ยนเส้นทางวิ่งรถโดยสิ้นเชิง ไม่เคยเฉียดเข้าใกล้บริเวณซากตึกนั้นอีกเลย และเขาก็เชื่อสนิทใจว่า วิญญาณของคนที่ยังทำงานไม่เสร็จ ยังคงวนเวียนอยู่ตรงนั้น รอคอยพี่วิน ที่จะไปส่งพวกเขากลับบ้านอยู่เสมอ